มาพี่น้อง มาจะ พูดถึงการสั่ง ใบกังหันนะ สำหรับ คนที่จะสั่งนะ สั่งใบร้อยสิบร้อยยี่ ร้อยสามสิบร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบเซน สั่งยังไงลอตโต้เอา ทำสูตรไหนไปให้ลอตโต้ทำสองสูตรนะ มันมีร้อยสิบร้อยสิบที่ลอตโต้ทำขายตัวละแปดพันเก้า ไอ้มอเตอร์เครื่องซักผ้านะมันเป็นสูตรปรับแต่งนะต่างหากเลย มันมีร้อยร้อยสิบ ร้อยสิบ หกนิ้วนั่นแหละเป็นตัวที่ปรับแต่งตัว ที่ลอตโต้ถ่ายทำตัวโครงสีฟ้า อันนั้นคือสูตรแต่ง แล้วก็ถ้าพวกใบใหญ่นี่จะเป็นสูตรเดิม สูตรเดิมของอาจารย์บรรจงเนี่ยพวกเนี้ย ไอ้ คือใหญ่นี่มัน แรงขับมันเยอะอยู่ แต่ว่าจริงๆนี่มันมันต้องถึงลมมันเด้ สูตรเดิมเนี่ยคือมันจะออกตัวยากนะ สำหรับมอเตอร์เครื่องซักผ้าเด้ สำหรับใบร้อยสิบนะ ร้อยยี่มันก็หน่วงขึ้นมานิดนึงถ้าใครได้ไปดูในคลิปไอ้ทดสอบใบร้อยยี่สิบ อันนั้นคือสูตรเดิม สูตรเดิมของอาจารย์บรรจง แต่ว่าร้อยร้อยสิบที่ที่เห็นมันหมุนดีๆนั่นคือลอตโต้แต่ง แต่งให้มันเข้ากันกับไอ้ มอเตอร์เครื่องซักผ้านะที่ที่ที่ทำขายเยอะๆใบร้อยสิบนั่นแหละ มีแต่ทำสูตรสูตรที่แต่งนี่แหละไปให้คือปรับ ปรับทีที่สองแล้วก็เป็นใบ ตัวนั้นแหละแล้วก็ เอาสูตรตัวนั้นอ้างอิงทำขายทุกตัวเลย แล้วก็ผ่านมันหมุนดีนะเนื่องจากว่าเราปรับมันลงมาเป็นร้อยสิบปกติสูตรที่เอามาเลยคือสูตรร้อยยี่สิบของอาจารย์บรรจงนะ ในช่อง YouTube ของท่านนะไปไปดู มันจะเป็นคลิปต่อกันยาวๆนะ ช่องอาจารย์บรรจงพิมพ์เลยพิมพ์อาจารย์บรรจงขยันจิต แล้วก็มันจะเป็นตัว บี สีฟ้าๆเนี่ยแหละ มันมันหลายช่องที่คนที่เขาไปถ่ายอาจารย์บรรจง บางคนเขาก็ทำช่องตัวเองนะลงแต่ว่าช่องท่านต่างหากนะ พี่น้องดูเอา ถ้าเป็นใบร้อยสิบจะเป็นสูตรสูตรแต่งของแบบที่ลอตโต้ทำขายแต่ถ้าเป็นพวกร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบพวกนี้จะเป็นสูตรเดิม แต่ว่าไม้มันก็มีบิดอยู่ดิลอตโต้ก็จะเผื่อเผื่อไว้อย่างนิดนึง จะเป็นหนึ่งทับหก สามทับเก้า อะไรล่ะมันลายอยู่นี่ ลืมละ อันนี้ไปดูได้นะ ลอตโต้ ทำมีสองสูตรแค่นี้แหละ มีสูตรแต่งของตัวเอง ที่ทำขายนะ พอพอเราพอปรับใบ ลงมาเป็นร้อยสิบ เออเออสูตรสูตรของอาจารย์บรรจงเนี่ยหนึ่งหนึ่ง ทับหกแล้วก็สามทับเก้าเจ็ดทับสิบสี่สิบห้าทับสิบเก้ายี่สิบเจ็ดทับยี่สิบเจ็ดนี่นี่คือที่เราตัวออกมานะสูตรนี้แหละ แต่พอมาเป็นใบร้อยสิบ คือลมเราต่ำนะ ลมเราต่ำเราต้องเพิ่มความเอียงมันนิดนึงเอียงตรงนี้ ต้องเพิ่มมันเอียงนิดนึง ให้มันช่วยออกตัวนะสำหรับร้อยสิบแต่สูตรเดิมๆเนี่ยอยากบอกเด้อ ห้าร้อยหกร้อยรอบเด้อ สังเกตใบร้อยยี่สิบนะทำแล้ว แต่ว่าที่เราโต้แต่งลงมานี่คือเรา เราเหมือนเราหมอบน้อยๆนะ ไอไอสูตรสูตรแรกมันหมอบมากเลยหมอบแบบจำมันก็เลยทำให้ปลายใบในวิ่งเร็วแต่พอเราปรับเอียงนิดนึงให้ช่วยมันออกตัวปุ๊บ ความเร็วมันก็จะลดลงเลยประมาณ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยรอบประมาณนี้แหละ สังเกตจากโวลต์นะ ร้อยห้าสิบรอบมันได้อยู่ประมาณสามสิบใช่ไหมเราโต้ปล่อยให้มันหมุนแบบรวมแรงปกติไม่ได้แรงแบบพายุนะมันได้หกสิบห้าก็แสดงว่ามันเตลิดสามร้อย สามร้อยรอบ อ่า สูตรสูตรใบร้อยสิบของลอตโต้ ก็ น่าจะเกิน สามร้อย รอบ สามร้อยห้าสิบรอบขึ้นนะ ใช้ใช้ใช้มาโดยตลอดดิ ใช้ห้าทับหก เจ็ดทับเก้า สิบเอ็ดทับสิบสี่แล้วก็ สิบเก้าทับสิบเก้าแล้วก็ สามสิบทับยี่สิบเจ็ด นะ แต่ว่าสันฟันลมนี่เหมือนกัน นะครับ สันฟันลม เหมือนกันถ้าใบร้อยห้าสิบจะเพิ่มอีก มิลหนึ่งได้ข้างบน เพิ่ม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 หนึ่งมิล เพราะว่ามันยาวนะ พวกนี้มันบางไป นี่แหละ สูตรเดิมก็ดีเร็วอยู่ คือเราทำขายนะทุกสิ่งทุกอย่างเราตัวทำทำใส่มอเตอร์เครื่องซักผ้านะ ทำให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไร balance ที่สุดนะ ก็เลยเป็นการ modify นะ ใบร้อยสิบ ถึงการให้มันเหมาะสมกับตัวมันนั่นแหละ คือหมายความว่าถ้าเราทำมันมันใหญ่ไปมันก็เกินค่ามันนะไอ้มอเตอร์เครื่องซักผ้าร้อยสิบมันขับได้ นะแต่ว่าพวกพวกนี้มันคือชุดไดนาโม แต่ไอ้นี่ที่เรานี่ เป็นกังหันลมประดับเนี่ยชุดแรก มีคนประเดิมให้ ร้อยสามสิบนะอาจารย์พี่รัน แล้วก็นี่ชุดที่สองของ ของพี่รุตนู้นเศรษฐีทาง จังหวัดลำปางนั่นนะ บ้านหลังคาไม้สักบักใหญ่เลย ถ่ายมาให้ดู ก็คือ จะเอาตัวนี้ไปดูก่อนแล้วก็จะส่งไม้ สักมาให้ทำให้ร้อยห้าสิบเอาเอาตัวนี้ไปดูก่อน เงินเขาเหลือเงินเขาเหลือ <laughs> เขารวย <laughs> ก็เอาไม้สะเดาไปดูก่อนแล้วก็จะส่งไม้ให้ ให้เราให้สเปคก็คือหนาสองนิ้วแค่นี้คุณจะให้ชั้น เหลายาวเท่าไหร่ว่ามาอย่าเกินร้อยแปดสิบ <laughs> เดี๋ยวจัดให้ พันหนึ่งเลยเอาพันหนึ่งนี่ใบละพันเลยพวกยาวๆนี่ ทำนาน อันนี้ก็ งมงมงมอยู่ ห้าวันแล้วนี่ มันหลายอย่างนะ ทำไปพักไปไม่นั่งนานไม่ได้ปวดหลัง ปวดหลังนี่ มอมแมมบ่ ไม่ค่อยมีคนทำพี่น้อง <laughs> ทั้งฝุ่น ไอ้นี่นะคืออาชีพหลักๆคือเผาถ่านอยู่แล้วใช่ไหม ยังไงก็มีไม้เผาถ่านอันนี้พอตัดไม้มาทำใบกังหันอย่างนั้น ก็ได้ปลายไม้มาเผาถ่านอีกนะ two in one ten in one นะลอตโต้นะ <laughs> อยู่ไปนี่นี่ นี่แหละตำตำราของลอตโต้มีแค่นี้แหละ ไอ้นี่แหละตำราเงินแสน <laughs> ใช้มาตั้งแต่ดูดิตั้งแต่ทำช่อง ตั้งแต่ทำขายเนี่ยกระดาษแผ่นเนี่ย แล้วมันก็ยังสภาพเดิม <laughs> อยากหัวปะ <laughs> นี่แหละ นี่แหละต้อง ต้องขอบคุณอาจารย์บรรจงนะลอตโต้ <laughs> เอาไปเรียนแบบ <laughs> ท่านไม่ว่าท่านไม่ว่า ใครทำได้ทำนะครับ เราตัวเอามาสูตรเดียวดิ สูตรใบร้อยยี่ เอาสูตรของท่านนะแต่ว่ามาปรับเป็นร้อยสิบใส่มอเตอร์เครื่องซักผ้าทำใหญ่ไปค่าขนส่งทุกสิ่งทุกอย่างเราจะปรับราคานะมันจะแพงกังหันลมมันก็จะกลายเป็น หลายบาท แล้วตัวก็เอา แปดพันเก้าเอาร้อยสิบเนี่ยแหละใส่แล้วก็พอดีมันก็ ตอบโจทย์นะ ที่ทำขายก็มีแต่สูตรที่ปรับแต่งนะใครเข้าไปดูได้ไปค้นเอานะครับ แค่นี้แล้วพี่น้อง ว่ามานำเสนอว่ามีทำทำกี่สูตรทำสองสูตรสูตรเดิมแล้วก็สูตรแต่งนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ